ปวดคอบ่าไหล่เป็นกระดูกคอเสื่อมรักษาไม่หายแก้แบบนี้ สวัสดีครับ ถ้าวันนี้คุณเนี่ยปวดคอบ่าไหล่เป็นกระดูกคอเสื่อมนอนแล้วเจ็บหมอนเปลี่ยนมาหลายยี่ห้อเปลี่ยนมาหลายใบแล้ว นวดก็แล้วกายภาพก็แล้วจัดกระดูกแล้วแต่อาการไม่ดีขึ้น วันนี้ถ้าคุณไม่สะดวกมาฝังเข็มกับหมอซันไม่เป็นไรครับคุณลองกินยาดูก่อนแต่การกินรักษากระดูกคอเสื่อมคุณต้องกินยาให้ครบครับครบมีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดด้วยคนส่วนใหญ่กินแค่นี้ฮะแต่สิ่งว่ามันคอเสื่อมถูกไหมแล้วคุณมีการปวดร้าวลงแขนเมื่อไหร่คุณปวดร้าวลงแขนปวดร้าวขึ้นหัวมันมีอะไรฮะกดทับเส้นประสาทคุณต้องอย่าลืมยากินยาแก้ปวดเส้นประสาทด้วยอันนี้สำคัญมากครับนี่คือหลักการกินยาครบถ้าคุณกินยาครบนี้คุณจะหายปวดเป็นไข้ของหมอซันหลายๆคนเลยโดยที่โชคดีมากที่คุณอาจจะไม่ต้องมาเจอหมอซันเลยก็ได้นึกภาพปะทำตามนี้ครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยใครสนใจให้หมอซันช่วยพิมพ์สนใจใต้โพสต์สำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line at drsun ตามข้อมูลนี้นะครับส่วนวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ